สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเตรียมไฟล์วิดีโอสำหรับอัปโหลดในระบบ DPA เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะจากครูคศ1เป็นครูคศ2นะครับทำไมเราถึงต้องเตรียมไฟล์วิดีโอ ก็ปัจจุบันการเลื่อนวิทยาฐานะนะครับเป็นวPA นะครับ จะต้องมีการถ่ายวิดีโอการจัดการเรียนการสอนไม่เกิน 1 ชั่วโมง เป็น 1 วิดีโอแล้วนะครับ และก็วิดีโอแรงบันดาลใจของเรานะครับ การพูดแรงบันดาลใจของเรานะครับ ไม่เกิน 10 นาทีก็เป็นวิดีโอที่ 2 แล้วนะครับ ที่จะต้องใช้ในการอัปโหลดนะครับ และบางครูบางท่านนะครับ อาจจะมีการถ่ายวิดีโอผลลัพธ์การจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่ออัปโหลดด้วยอันนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ถ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับ พอเราถ่ายวิดีโอเหล่านี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาไปยื่นในระบบ DPA นะครับ ทีนี้การจะยื่นในระบบ DPA นะครับ วิดีโอเหล่านี้นะครับ มีขนาดใหญ่เกินไปไม่สามารถที่จะอัปโหลดในระบบ DPA ได้นะครับ จะต้องบีบอัดไฟล์ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ให้เป็นไฟล์ MP4 นะครับ ถึงจะอัปโหลดในระบบ DPA ได้นะครับ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการบีบอัดไฟล์ให้มีขนาดเล็กลงโดยใช้โปรแกรม Handbrake นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ อันดับแรกเปิดคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปหาโปรแกรม Handbrake นะครับ ซึ่งเป็นรูปสับปะรดนะครับ นี่คลิกเข้าไปนะครับ คลิก 2 ครั้ง คลิกเข้าไปเสร็จแล้ว ต่อมาให้คลิกคำว่าใช่ตรงนี้นะครับ พอคลิกคำว่าใช่เสร็จแล้วเราก็ไปเอาวิดีโอของเรานะครับ โดยไปที่เปิดไฟล์ต้นทางแล้วก็ไฟล์วิดีโอวิดีโอเดียว แล้วก็วิดีโอของผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปผมก็ไปเอาที่เดสก์ท็อปนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ วันนี้จะเอาไฟล์คลิปสภาพปัญหาแรงบันดาลใจ ผมก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้ววิดีโอก็จะมาอยู่ในหน้าโปรแกรม จากนั้นเราไปตั้งค่าก่อนนะครับ preset ก็ให้เป็น very fast 720คลิกตรงนี้ไป จากนั้นรูปแบบเขาเป็น MP4 ไปแล้วตรงนั้น แล้วเราก็มาติ๊กข้างล่างตัว MP4 นั้น 1 ครั้งก็พอนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ไปเริ่มเข้ารหัสคลิกตรงสีเขียวๆนะครับ เริ่มเข้ารหัสนะครับ เราก็จะเห็นการเริ่มบีบอัดไฟล์วิดีโอนะครับ ก็จะเป็นแท่งสีเขียว อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดหาไฟล์วิดีโอของเรานะครับ โดยเข้าไปที่ไฟล์เหลืองๆด้านล่างปุ๊บเข้ามา แล้วก็ไปที่วิดีโอม่วงๆนี้นะครับ ก็จะได้ไฟล์วิดีโอที่บีบอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟล์ MP4 ขนาดเล็ก เอาไปอัปโหลดในระบบ DPA ได้เลยนะครับ